แต่ลิปอย่างเงี้ยมันเช็ดง่ายเพียงแต่ว่า มันเลอะเทอะ
เหลือเวลาอีกประมาณ10 นาทีนะครับ10 นาทีกว่าๆเนอะ อืม อุ๋มอิ๋มเหรอเอาแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคุณอุ๋มอิ๋มนะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามพิมพ์เข้ามาเลยนะครับนะ นะคุณอุ๋มอิ๋มนะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามเข้ามา
ดีวันนี้ไม่มีใครมาก่อกวน
ผมมาโดนทั้งวันแต่ผมชินเพราะอะไรรู้ไหม เขาบอกว่าอะไรก็ตามในโลกเนี่ยเราต้องหัดไอ้นี่กับมัน หัด
คุณฟลุกแชร์ไลฟ์ไปแล้วเตรียมถามนะคะ
อุ๋มบัญชีจะมาแต่งปีไหนครับผมดูแค่3